โอวาทพระศาสดา ตั้งภคินีแห่งพระปิชายัน พยาบาลผู้ยากไร้อนาถา อีกทั้งตัวท่านนั้นได้สถาปนา ตั้งคณะภารดาเส้นคาเบียน ท่านก่อตั้งคณะสงฆ์แห่งมงฟอร์ต ได้สืบทอดมากระทั่งตั้งเสถียร วิริยะอุตสาหะและภาคเพียร เนินจำเนียนร่วมงานสารแส่ซอง ยี่สิบกรกฎากำหนดสถาปนา โดยสันตปาปาปีองค์ที่สิบสองประพฤติตนเป็นอย่างตามคันลองเราทั้งพ้องปรองสันตินิจนิรันดร์